แมกโนเลียนะคะ สีชมพูบานเต็มต้นเลยค่ะ นะคะ ดอกเขา เต็มต้นเลย ฝั่งโน้นสีขาว เห็นไหมเอ่ย อันนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะนะคะ คนมาเดินดูดอกไม้กำลังบานเยอะมาก นี่นะคะ บานเต็มต้นแล้วจ้า เนี่ย บานเยอะมาก สีสวยมากๆ และต้นใหญ่มากด้วย มีหลายต้นนะคะ อันนี้คือต้นเดียวนะคะ คือดอกดก ดอกเยอะ ไม่มีใบมีแต่ดอกนะคะ ช่วงหน้าใบก็มีแต่ใบ ช่วงหน้าดอกก็มีแต่ดอกนะคะ ดอกก็จะเยอะประมาณนี้เลยค่ะ นะคะ เกสรเขาใกล้ๆนะคะ เนี่ยสวยมาก โอเค เอากดปิดก่อน สวัสดีค่ะ เอา